สารคดีชุดโลกร้อนกับประเทศไทยในข่าวสามมิติเสาร์นี้ไปติดตามการทำงานของนักวิจัยที่ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของนิเวศปะการังที่เกาะราชาใหญ่จังหวัด Phuket ซึ่งได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นครับ นี่คือภาพจากกล้องที่ติดตั้งใต้ทะเลเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของปะการังโดยศูนย์ความรู้เฉพาะด้านนิเวศวิทยาพยากรณ์และการจัดการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ซึ่งมาทำงานวิจัยที่อ่าวขอนแคเกาะราชาใหญ่จังหวัด Phuket เมื่อ 8 ปีที่แล้ว แนวปะการังที่เกาะราชาใหญ่เกิดการฟอกขาวอย่างรุนแรงเมื่อปี 2533 หลังอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นถึง 30 องศาเซลเซียสนานต่อเนื่องราว 3 เดือน ก่อนจะมีการฟอกขาวรุนแรงอีกครั้งในปี 2538 ตลอด 8 ปีที่คณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของนิเวศปะการังที่อ่าวขอนแคเกาะราชาใหญ่แห่งนี้พบว่าสถานการณ์ยังน่าเป็นห่วง
ปะการังที่นี่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเยอะนะครับ ตัวอย่างเช่นหน้าขอนแคนเนี่ยซึ่งปรากฏมันจะเป็นเหมือนกับเป็นโขดๆนะครับพอเรามีคลื่นมันก็ช่วยบังคลื่นต่างๆเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนเป็นลักษณะของนิ้ว นะครับก็คือทรายมันแหลมเข้ามาได้ลึก อันนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับแสดงว่าถ้าคลื่นแรงมาเนี่ยคลื่นสามารถเข้าถึงชายฝั่งได้เลย นั่นคือแนวปะการังเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่แย่ลงนะครับ
ปัจจุบันทีมวิจัยพัฒนาเครือข่ายเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงของปะการังด้วยการติดตั้งอุปกรณ์วัดอุณหภูมิความเค็มและความลึกที่แนวปะการังในระดับความลึก 10 เมตร รวมทั้งอุปกรณ์วัดอากาศบริเวณหาดขอนแคเพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเลโดยเฉพาะช่วงที่อาจจะเกิดปะการังฟอกขาวพร้อมติดตั้งกล้องวิดีโอใต้น้ำเพื่อศึกษาปะการังและปลาในแนวปะการัง โดยข้อมูลที่ได้จะแสดงผลทันทีผ่านระบบอินเทอร์เน็ตรวมทั้งเชื่อมโยงกับเครือข่ายครีออนแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นสมาคมของนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในการออกแบบและสร้างเครือข่ายเซ็นเซอร์ทางทะเลเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของแนวปะการังทั่วโลก ซึ่งจะเป็นฐานข้อมูลสำหรับศึกษาการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศที่ส่งผลต่อแนวปะการังและเพื่อการวางแผนป้องกันแนวปะการังในอนาคตด้วย รายงานชุดโลกร้อนมีให้ติดตามในข่าวสามมิติทุกเสาร์อาทิตย์ในช่วงข่าวสุดท้ายของเบรกที่ 3 นะครับพรุ่งนี้ยังคงติดตามการทำงานของคณะนักวิจัยที่เกาะราชาใหญ่ที่กำลังขยายพื้นที่ทำงานติดตามปัญหาปะการังที่นั่นร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับ